สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งตัว Printer นะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำการซื้อ Printer ยี่ห้อต่างๆมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ เอช พี นะครับ หรือว่ายี่ห้อ Canon หรือยี่ห้อ Brother นะครับ หรือ Epson นะครับ ลักษณะ Printer นะครับ การเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับ Printer จะมีสองอยู่อยู่สองรูปแบบนะครับ ที่เป็นตัว USB Flash Drive ไอ้ USB นะครับ ที่เป็นเป็น Port USB แล้วก็ที่เป็นในส่วนของ Port TCP/IP ที่เป็น ไอ พี address หรือว่าเป็นพอร์ตสาย LAN นะครับสำหรับข้อเสียของพอร์ตที่เป็น USB ก็คือกรณีถ้าคอมพิวเตอร์ของเอ่อถ้าในบ้านของเรามีคอมพิวเตอร์หลายเครื่องนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการเสียบ Printer ไว้เครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับ จากนั้นเครื่องนั้นต้องเปิดตลอด เครื่อง สอง เครื่อง สาม ก็สามารถปริ้นถึงจะปริ้นได้นะครับ แต่ถ้าพอร์ตที่เป็นในพอร์ตของในส่วนของสาย LAN นะครับที่เป็น ไอ พี address นะครับ ก็สมมุติว่าคอมในบ้านเรามี สาม เครื่องนะครับ เราก็ทำการลง driver แบบนี้นะครับ ที่ผมจะทำการสอนเนี่ยคือลงทั้งหมด สาม เครื่องเลย แล้วก็เครื่องไหนจะปริ้นเวลาไหนก็สามารถทำได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเครื่องใดเครื่องเครื่องหนึ่งเปิดนะครับ ก็สำหรับพอร์ต USB นะครับสำหรับ Printer ที่เป็นพอร์ต USB ก็จะมีราคาที่ถูกกว่าพอร์ตที่เป็นสาย LAN แต่เดี๋ยวนี้พอร์ตที่เป็นสาย LAN หรือ ไอ พี address ตัวนี้ครับ ก็จะไม่ค่อยแพงมากเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเฮียเองก็ขอยกตัวอย่างที่ว่านะครับ วันนี้เฮียมีตัวในส่วนของนะครับ ตัว Printer ในส่วนของ Brother ละกันนะครับ เป็นตัว Multi Function นะครับ ในตัวนี้ก็ชื่อรุ่นชื่อรุ่น อาร์ เอ็ม เอฟ ซี นะครับ แอล สามเจ็ดห้าศูนย์ ซี ดี ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Color นะครับ ในส่วนนี้ ก็สำหรับท่านไหนที่ยังไม่รู้ว่าวิธีการติดตั้งตัว Printer นั้นทำอย่างไรนะครับ ก็โดยปกติเวลาเราทำการซื้อ driver มาเออซื้อ Printer มาแล้ว เราต้องมาทำการดาวน์โหลด driver ก่อนก็คือแนะนำว่าให้เพื่อนๆเข้าหน้าเว็บในส่วนของ Google นะครับ จากนั้นนะครับวิธีการ search ก็อารมณ์ประมาณว่านะครับ เอาชื่อรุ่นของเราหรือชื่อยี่ห้อของเรา แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ Printer Download Driver นะครับ จากนั้นทำการ Search นะครับ เมื่อ Search เข้ามาแล้วเราก็จะได้เราก็หารุ่น Printer ของเราที่เราต้องการติดตั้งนะครับ อาทิเช่นของผมตัวนี้เป็น Brother ตัวนี้นะครับ ผมก็คลิกไปแค่ปุ่ม Download Driver นะครับ เมื่อคลิกไปแล้วมันก็จะมีหน้าในในส่วนของปุ่มที่จะให้ทำการเอ่อปุ่มที่จะให้ทำการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ Driver Printer นะครับเอ่อโดย Printer ส่วนใหญ่มันก็จะมีที่เป็น Full Software Package นะครับสำหรับ Full Software Package ส่วนมาก ขนาด driver นะครับจะค่อนข้างใหญ่ ถ้าดูจากสังเกตก็คือ สี่ร้อยห้า ห้า เมก ค่อนข้างใหญ่ แต่ผมไม่ค่อยชอบลงที่เป็น driver full มากเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ถ้าถ้าใครชื่นชอบก็สามารถลงได้ทันทีนะครับ ผมชอบลงตัวที่เป็น driver printer แบบตัวเล็กๆนะครับ แล้ว browse ไฟล์เอาที่เป็นไฟล์ตัวติดตั้งเอาเอ่อ ไอ เอ็น ไอ นะครับ เพื่อทำการติดตั้ง driver สำหรับใครนะครับที่ นะครับไม่อยากขี้เกียจทำแบบเฮียเอกเองนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดตัว Full นะครับ โดยปกติ Printer ทุกๆ รุ่นมันก็จะมีตัว Full ให้อยู่แล้ว Full Software Package นะครับ วิธีติดตั้งก็ไม่ยากเลยก็ดาวน์โหลดลงมาแล้วก็ติดตั้ง next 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 อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เลือกตอนเลือกติดตั้งมันจะเลือกให้เลือก USB หรือใส่เป็น ไอ พี address นะครับ แต่วันนี้เฮียเฮียเอกเองนะครับ จะมาสอนวิธีการแบบ Browse Driver Printer นะครับ อันนี้ก็คือ เราก็เลือกปุ่มดาวน์โหลดเลยนะครับ คลิกไปหนึ่งที เมื่อเราคลิกมาได้แล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับอาทิเช่น คลิกมานะครับ มันก็จะมีให้เลือก Support โอ เอส ก็เลือกให้ถูกนะครับว่าตัวที่เราทำการติดตั้งนะครับอะไรที่เราจะทำการดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้ต้องเลือกให้ถูกต้องนะครับ โทษที เลือกว่าเราใช้ Windows สิบ เวอร์ชันไหน หรือ Windows เจ็ด เวอร์ชันไหนนะครับ ในส่วนนี้ก็เลือกให้ถูก จากนั้นก็กดปุ่มดาวน์โหลดนะครับ เมื่อกดปุ่มดาวน์โหลดก็กด Agree นะครับ อันนี้หน้าเป็นหน้าของตัว Epson เองนะครับ ก็คลิก Agree เมื่อเราทำการดาวน์โหลดมาได้เรียบร้อยนะครับ มันจะอยู่ในส่วนของโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็ให้เราทำการแตกไฟล์นะครับทำการคลิกขวาแล้วก็ใช้ เซเว่น zip นะครับทำการ extract ไฟล์หรือใช้ WinRAR หรือใช้ WinZip ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะครับ จากนั้นมันจะได้มาเป็นโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ที่เป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์พวก driver ต่างๆนะครับ ในส่วนนี้ก็เรามาเริ่มกันดูเลยนะครับ ก็วิธีการติดตั้งนะครับ ก็เมื่อเราทำการดาวน์โหลด driver printer มาเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือไปที่ปุ่ม Start จากนั้นไปที่ปุ่ม Setting แล้วก็เห็นหน้าไอคอนก็จะเป็นในส่วนของ Device นะครับ เราก็เลือกไปที่เมนู Printer and Scan เมนูด้านบนมันจะมีคำว่า Add a Printer ก็คลิกไปหนึ่งทีนะครับเอ่อนิดนึงครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะทำการกดตรงนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ทำการเสียบนะครับถ้าเพื่อนๆใช้ Printer ที่เป็น USB ก็ให้เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ หรือถ้าเป็นตัวสาย LAN นะครับ หรือที่เป็น ไอ พี address สาย LAN ก็เอาตัว Printer นะครับ เสียบเข้ากับสวิตช์แล้วก็ นะครับสวิตช์ที่บ้านหรือไม่ก็เสียบเข้ากับ ต้องเสียบเข้ากับสวิตช์นะครับ จากนั้นก็เซต ไอ พี ให้ Printer จากนั้นก็มาปุ่มตรงนี้ แล้วก็กด add printer อีกทีหนึ่ง ถ้ามันหาไม่เจอนะครับ ให้ทำการกด the printer that I was listening นะครับ ก็คลิกไปหนึ่งที ตรงนี้นะครับในหน้า add printer ในส่วนตรงนี้มันจะมีในส่วนของที่เป็น add T C P I P address เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะเป็นที่อย่างที่อย่างผมบอกก็คือเป็น add แบบ ไอ พี นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ USB ให้เลือกอันล่างนะครับ ในส่วนนี้ก็สมมุติละกันว่าผมเป็นแบบ USB นะครับ ถ้าเป็น USB ก็เลือกเป็น next นะครับ แล้วก็เลือกพอร์ตนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำการเสียบ driver printer เรียบร้อย เออเสียบตัว printer เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์เรียบร้อย ถ้าเป็น USB นะครับ ก็เพื่อนๆก็เลือกพอร์ตที่เป็น USB อันนี้ผมติดต่างไว้ว่ามันเป็นพอร์ต USB แล้วกัน ผมก็เลือกไปหนึ่งที่ จากนั้นก็กด next จากนั้นใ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 นส่วนของหน้านี้นะครับ install the printer driver ก็ให้เพื่อนๆทำการกด have this จากนั้นกด browse ไปยังโฟลเดอร์ไฟล์ที่เราทำการแตกไฟล์นะครับ มันก็อยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดแล้วก็แตกไฟล์ จากนั้นผมก็ไต่มาเห็นไหมครับ จากนั้นให้เลือกตัวนะครับ เอ่อ .in inf นะครับ ที่อยู่ด้านนอกสุดที่มันมีไซส์ขนาดใหญ่นะครับ ก็เลือกนะครับ จากนั้นกด Open แล้วก็กดโอเคอีกทีหนึ่ง จากนั้นมันก็จะเห็น driver printer นะครับ ตัวที่ผมจะทำการดาวน์โหลดนะครับเอ่อที่ที่จะทำการติดตั้งนะครับ ผมใช้ตัวไหน ผม แอล สามเจ็ดห้า นะครับ แอล สามเจ็ดห้า ซี ดี เอ็น นะนะครับ ตัวนี้ สามเจ็ดห้าศูนย์ อ่ะ โทษที ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ผมก็เลือกเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กด next เราก็ตั้งชื่อนะครับ printer นะครับ ก็ใส่เป็นชื่อเลยนะครับ ก็กด next นะครับ จากนั้นรอทำการติดตั้งนะครับตัว printer นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ จากนั้นมันจะถามว่าคุณจะแชร์ printer หรือเปล่า ก็ไม่ต้องแชร์ ก็กด do not share this printer นะครับ จากนั้นกด next นะครับ you have successful add printer กด finish เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยผมได้ printer แล้วตัวหนึ่งง่ายไหมครับสำหรับการ add ตัว printer นะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ มี Printer ที่เป็นแบบสาย LAN นะครับ หรือ TCP/IP นะครับ ไอ พี address นะครับ แนะนำตัวนี้ว่าก่อนติดตั้งก็เพื่อนๆทำการเซต ไอ พี ให้กับตัว Printer ก่อน จากนั้นเข้ามาใช้งานนะครับ โดยแต่โดยส่วนมากนะครับสำหรับ Printer TCP/IP นี้ก็จะใช้กับ Home Office นะครับ เยอะขนาดย่อมๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องพึ่งคอมพิวเตอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่ง แต่ถ้าเป็น USB นะครับ ถ้าเราทำการติดตั้ง USB แบบนี้นะครับ ที่เราทำการเลือกแบบนี้นะครับ มันจะต้องพึ่งพาว่าคอมพิวเตอร์ที่เราเสียบกับ Printer เครื่องนั้นมันจะต้องทำการเปิดตลอด ซึ่งมันเหมาะสำหรับบ้านมากกว่าสำหรับที่เป็น Printer สำหรับ USB แต่ถ้าเป็น Printer ของ TCP/IP นะครับ วิธีการเซต มันก็เลือกมาที่ TCP/IP address จากนั้นก็ใส่ ไอ พี ของ Printer ที่เราทำการเซต จากนั้นก็กด next แล้วก็มันก็จะให้เราทำการ browse แล้วก็ทำการ browse driver เหมือนตัว ตัวที่เรา browse เหมือนตัว USB เลยนะครับ ก็แล้วก็ติดตั้งก็ง่ายๆเลยในส่วนนี้ก็มันก็จะเป็นวิธีการติดตั้งนะครับสำหรับความเหมาะสมของแต่ละบ้านนะครับ ถ้าบ้านไหนมีคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวก็เลือกเป็น ไปเลือกซื้อ Printer ที่เป็น USB นะครับ ราคาไม่แพงมันอยู่อยู่ rate ตั้งแต่พันกว่าบาทถึง สามพัน แต่ถ้าเป็น TCP/IP ที่เป็น ไอ พี address นะครับ ส่วนมากมันก็จะ ห้าพัน up นะครับ ราคา ห้าพัน บาท up ขึ้นไปนะครับ ก็มันแล้วแต่ว่าจุดประสงค์ที่เราทำการซื้อนะครับ มันใช้อย่างไรนะครับ แต่สำหรับนะครับท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ ก็อธิบายข้อดีข้อเสียของมันไปเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวิธีการสอนการติดตั้งตัว Printer นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับ Canon Epson เอช พี คอนเซปต์ของการติดตั้ง Driver Printer ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันทุกทุกค่ายนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ